Civic Dimension ตาเหี่ยว ปี 2004 เครื่อง 1,700 ซีซี เครื่อง VTEC ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องสมบูรณ์ครับ รถสองมือครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนทันทีนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ ล้อแม็ก ยางใหม่ปี 2025 นะครับ ดิสเบรก4ล้อครับ ไฟท้ายโดนัทครับ ขับขี่ดีเลยครับ ภายในสวยงามครับ ราคา 79,000 บาทเท่านั้นนะครับ ออกต่างจังหวัดได้สบายครับ เครื่องดีนะครับ กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้าใช้งานได้หมดครับ ภายในกลิ่นหอม ภายในสวยมากเลยครับ รถบางเดิมทั้งคันครับ แอร์เย็นเจี๊ยบครับ ราคา 79,000 บาทเท่านั้นนะครับ ขับขี่ดีครับ รับประกันครับผม เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ รับประกันการโอนครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ใกล้ไกลว่ากันไปตามระยะทางครับ มาดูคันนี้ครับ ไม่ผิดหวังครับ รถสวยเดิมครับ ชญณรงค์รถบ้านครับ สนใจคันนี้โทร 0858179617 นะครับ หรือแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้ครับ mm 2919 นะครับ ชญณรงค์รถบ้านอยู่กรุงเทพนะครับ ถนนนิมิตรใหม่ซอย 40 นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ